ปัจจุบันนี้เฟลมากค่ะนะครับอยากตัดใจจะทำไงดีคะ คุณรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยออกจากวังวนความคิดของตัวเองไม่ได้พยายามหาวิธีการลืมยิ่งลืมก็ยิ่งจำยิ่งจำก็ยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บก็อยากลืมอยากลืมก็ยิ่งจำยิ่งจำก็ยิ่งเจ็บคุณรู้ไหมครับสาเหตุมันเกิดจากอะไรหนึ่งครับ คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อในสถานการณ์นี้ช่วยเหลือมันไปเท่านั้นให้มันไปเท่านี้สร้างความดีมา1 2 3 4และรู้สึกว่าตัวเองขาดทุนอะไรก็ตามแต่ครับที่เรารู้สึกขาดทุนเราจะเฟลครับเพราะเนี่ยเวลาคุณมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อคุณก็จะยิ่งเจ็บคุณไม่มีทางออกจากความเจ็บปวดได้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณยังมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ว่าเนี่ยคุณต้องกลับขั้วความคิดครับในการทำให้ตัวเองไม่เป็นเหยื่อคุณลอง เขียน list ออกมาได้ไหมครับว่า ในความสัมพันธ์นี้คุณได้อะไรบ้างมันไม่ใช่เสียอย่างเดียวนะครับ1คุณได้ประสบการณ์2คุณได้เรียนรู้ใจคน3คุณได้สกรีนคนเข้ามาในชีวิต4อนาคตจะได้ไม่พลาดอีก5นะครับวิธีบริหารครอบครัวหลังจากนี้มันจะได้ครบลูปครบวงจรที่คุณจะมีประสบการณ์ในการดีลกับความรักความสัมพันธ์ในอนาคตครับ1อย่ามองว่าตัวเองเป็นเหยื่อสถานการณ์2มองว่าสถานการณ์นี้จริงๆแล้วเราได้รับอะไรบ้างมันไม่ใช่ว่าเราเสียทุกอย่างนะครับไอ้ส่วนที่เราได้รับก็มีประสบการณ์ดีๆก็มี 3คุณพยายามหาคนผิดคุณเชื่อไหมครับในความรักความสัมพันธ์เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณพยายามหาคนผิดคุณก็จะยิ่งเจ็บพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะเข้าลูปยิ่งจำอีกยิ่งจำก็พยายามหาวิธีการลืมยิ่งหาวิธีการลืมก็จะยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บก็ยิ่งจำคุณจะวนอยู่แบบนี้ครับ4อย่าเอาอดีตขึ้นมารื้อฟื้นเวลาคุณเล่าเนี่ยมันคือการ ฝึก จำอดีตได้ดี พอคุณยิ่งฝึกคุณก็ยิ่งเก่งยิ่งเก่งเรื่องของระลึกอดีตยิ่งเก่งเรื่องของจดจำอดีตเพราะอะไรครับพอคุณเล่าบ่อยๆมันเหมือนกับการฝึกให้เก่งเพราะงั้นเนี่ยอันนี้จะอยู่ในคอร์สปลดล็อกอกหักคนที่อกหักเนี่ยร่างกายจะผลิตสิ่งที่เราเรียกว่าสารคอร์ติซอลครับคอร์ติซอลคือฮอร์โมนแห่งความเครียดซึ่งมันเป็นกรดร้อนครับเวลาคุณมีความเครียดคุณนอนไม่ค่อยหลับนะ หลับดึกดึกเดินเดินหลับไม่เต็มตื่นอะไรต่างๆพวกนี้เพราะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยคุณจะไม่มีประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตแล้วอารมณ์ของคุณจะอ่อนไหวคุณจะเศร้าง่ายคุณจะ fail ง่ายพอคนมันเศร้าง่าย fail ง่ายนะคอร์ติซอลมันหลั่งออกมานะครับก็ออกมาตามเส้นเลือดคราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ มันคือกรดร้อนที่ออกมาทำลายเม็ดเลือดขาวทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณตกยิ่งคุณเครียดเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นทุกวันเทียบเท่ากับการที่ร่างกายผลิตยาพิษวันละหยดให้แก่ตัวเอง เรื่องนี้ต้องไปทบทวนในปลดล็อกอกหักเพราะคุณมีล็อกทางความคิดมากกว่า17ความคิดที่คุณออกมาไม่ได้จริงๆแล้วครูคมมี10วิธีพัฒนาตัวเองให้น่าสนใจ โดยที่ไม่ต้องวิ่งไล่ล่าครับ แล้วเขาจะวิ่งไล่ล่าคุณเองครับใครอยากได้ 10 วิธีพัฒนาตัวเองให้น่าสนใจ ให้พิมพ์รหัสครูคมห่วงใยครับ เดี๋ยวบอทจะส่งเข้าไปให้คุณในแชท วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ